สกายวอล์ค
ค่ะ
สกายวอล์คครับ
ข้างล่างนะคะหากท่านมองไปข้างล่างท่านอาจจะมีอาการหน้ามืดได้
นั่นน่ะเขาสวมทับเลย
คนจะมาหลายแต่ครับบอลแม่ง
ผมจุดขอไปแล้วเลยมันพาลง วันนักบ่ได้หลายบ่ได้
แดดส่อง ดีพระองค์นี้นะครับผม วินบ่
ปกติอยู่
ปกติเด้ มาเดี๋ยวผมย่างหน้าก่อน
โอ้พอดีให้กวางมากดีนะ
สกายวอล์ค นี่เป็นน้ำโขงครับผม ข้างหลังเป็นพระองค์ใหญ่ครับผม สวยครับผม นี่ครับ ข้างล่างนี่เป็นแม่น้ำเหลืองถึง
เดินมองไกลๆดิลูกไม่ต้องมองข้างล่าง มองไปไกลๆ
แม่น้ำเหมืองแม่น้ำเหมือง <laughs> นี่คว้างหวยมากครับผมครับผมน้ำโขงครับ เบื้องข้างล่างครับผม ข้างล่างครับ นี่ครับข้างล่าง สวยครับ สวย
กลัวทำไม ไม่มีแต่เรา คนเยอะแยะไป
ภูเขาก็สวยครับผม สวยครับภูเขา
รองเท้านะคะ จะอยู่ที่ข้างกองอำนวยการค่ะ และอีกหนึ่งจุดนะคะ
ครับ
คือการก่อนขึ้นรถรับส่งค่ะ รองเท้าสกายวอล์คนะคะ สวมทับกับรองเท้าของท่านได้เลยค่ะ ไม่ต้องถอดรองเท้าของท่านออกนะคะ ตะเข็บรอยต่อจะอยู่ด้านหน้าค่ะ
หนูดูปูด้วย กระเช้าไฟฟ้าเลย
ไฟฟ้ากับกระจกเนี่ย
เออ กระเช้าไฟฟ้า
ครับ พระองค์ใหญ่
นี่ใช่ครับปู
เวลาน้ำท่วมมันนี่ขึ้นอยู่สูงๆ
ไปมันก็เป็นโยกเยก
เมาเบียร์ติเดี๋ยวนี้
เมาเบียร์
15 เอง
จุดเริ่มต้นน้ำโขงประเทศไทย
ใช่ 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 เอาใหม่ เขาบอกว่าเอาอีกรอบหนึ่ง เดินอีกรอบ ลูกชาย ลูกชายเขาหล่อนะ ฝากช่องด้วยครับ ชื่อเที่ยวได้ความสุข เที่ยวได้ความสุข
ไม่เห็นเหรอ
นี่มาครับ มาถ่ายนะ ที่นี่สนุก
มันครับ แม่น้ำเหนียง แม่น้ำเหลียง เหลียง เหลียง
ห้องเนียงบ้านเฮา
เออ เป็นของไทยเนี่ย มื้อนี้เป็นของไทยหมดแล้วเนี่ย ฝั่งนั้นก็บ่แม่น
เอามัน เออ หากันได้ต้น
นี่มันแยกกันน่ะ พวกเนี่ย ฮะ
ย่างข้ามหากันเต็ม
แม่น นี่ น้ำห้วยนี่คือว่าจุดเริ่มต้นของเขตแดนของประเทศไทยเนี่ย เฮาเนี่ย
แต่ว่าที่นี่เขาเจ้า
เริ่มต้นของน้ำโขงสัมผัสที่ประเทศไทย
เออ แม่น
ไปหากันบ่ได้เสียค่าเงินผ่านแดนตัวนี้
เสีย
เสียอิหยังนี่แม่ง ขี้เหี้ยหากันไกล
นี่ครับ แม่น้ำเหลียงหรือแม่น้ำหยังบุ จำบ่ได้
กันเนี่ย
เออ นี่แหละ เป็นห้วยเหนียงบ้านเฮาล่ะ นี่ครับ น้ำห้วยเขตแดน ไทยลาวครับผม